เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมชรินทร์วงศ์พันเที่ยงผู้แทนราษฎรพระนครศรีอยุธยาเขตสองประกอบด้วยอำเภอนครหลวงบางปะหันมหาราชบ้านแพรกและท่าเรือขอปรึกษาหารือต่อท่านประธานสภาดังต่อไปนี้ครับ สืบเนื่องจากกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมได้อนุญาตให้มีการประกอบกิจการท่าเรือขนาดใหญ่ริมแม่น้ำป่าสักโดยมีท่าเทียบเรือเรียงรายทั้งสองฝั่งแม่น้ำจำนวนกว่าสามสิบท่าซึ่งมีเรือเดินทะเลขนาดใหญ่ลากจูงเรือบรรทุกสินค้าประเภทถ่านหินแป้งมันสำปะหลังปุ๋ยปูนซีเมนต์และพืชผลการเกษตรอื่นๆมาเทียบท่าขนถ่ายสินค้าเป็นระยะเวลายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ส่งผลกระทบและก่อให้เกิดปัญหาตลิ่งทั้งสองฝั่งแม่น้ำทรุดพังลงทำให้บ้านเรือนวัดวาอารามและที่ดินของประชาชนได้รับความเสียหายดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง วัดสามเรือนตำบลโพเอนอำเภอท่าเรือ สอง บ้านเรือนประชาชนหมู่ที่สี่ใกล้วัดสามเรือนอำเภอท่าเรือ สาม บริเวณชุมชนวัดคลองน้ำชาหมู่ที่เจ็ดตำบลท่าช้างอำเภอนครหลวง สี่ บริเวณหมู่ที่หนึ่งริมแม่น้ำป่าสักตำบลท่าเจ้าสนุกอำเภอท่าเรือ ห้า บริเวณวัดบ้านเรือนริมแม่น้ำป่าสักหมู่ที่แปดตำบลท่าช้างอำเภอนครหลวง หก บริเวณวัดดงหวายหมู่ที่สองตำบลท่าช้างอำเภอนครหลวง เจ็ด บริเวณบ้านเรือนประชาชนหมู่ที่สามตำบลบางพระครูอำเภอนครหลวง แปด บ้านบางม่วงหมู่ที่สามตำบลโพเอนอำเภอนครหลวง เก้า วัดพระนอนตำบลพระนอนอำเภอนครหลวง สิบ วัดสามไถตำบลสามไถอำเภอนครหลวง สิบเอ็ด บ้านเลขที่หกสิบและใกล้เคียงหมู่ที่ห้าตำบลพระนอนอำเภอนครหลวง สิบสอง บ้านเลขที่หกสิบสองและใกล้เคียงหมู่ที่ห้าตำบลพระนอนอำเภอนครหลวง สิบสาม บ้านเลขที่สิบสามเชิงสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักหมู่ที่เจ็ดตำบลพระนอนอำเภอนครหลวง สิบสี่ บริเวณวัดวังและบ้านเรือนประชาชนใกล้เคียงตำบลบางพระครูอำเภอนครหลวง สิบห้า บริเวณวัดเวียงหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือ จึงขอให้กรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงคมนาคมซึ่งมีหน้าที่โดยตรงในการสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งทรุดพังเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโปรดพิจารณาดำเนินการโดยเร่งด่วนหลังจากระดับน้ำที่ท่วมอยู่ในเวลานี้ได้ลดลงส่วนรายละเอียดผมจะส่งเป็นเอกสารไปยังท่านประธานต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ต่อไปขอเชิญคุณ